สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้น B หรือว่าชั้นใต้ดินของศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะฮะ หรือว่าท็อปนะครับ ก็สำหรับชั้น B ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมากินฟู้ดคอร์ทของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าฟู้ดคอร์ทของที่นี่เขามีอะไรบ้างนะฮะ ตามมาเลยนะครับ ที่ร้านเมโทรนะฮะ ร้านเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบนะฮะ ร้านนี้ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะเขาได้มิชลินด้วยปีนี้นี่เองนะฮะ 2022 ราคาก็สูงพอสมควรนะฮะ หลักร้อยนะฮะ 90 นะครับ อันนี้เป็นร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ จานหนึ่งก็ 75-80 บาทนะฮะ ถ้าข้าวมันไก่ผสมก็ 95 นะครับ ตรงนี้เป็นร้านราดหน้ายอดผักศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะ สูตร 40 ปีเลยนะครับ อันนี้เป็นร้านสกีเมาวรินะฮะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าครับ เขาก็มีพวกสุกี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะฮะ ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะว่าเขาได้มิชลิน 2 ปีเลยนะฮะ ก็คือปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นะฮะ 2 ปีซ้อนเลยนะครับ ส่วนนี้คือร้านตั๊กกะเพราถาดยักษ์นะครับ แค่เห็นหมูกรอบของเขาก็น่ากินแล้วนะฮะ น้ำลายไหลเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 59-69 บาทนะฮะ ทุกเมนู ครับผมก็สั่งข้าวกะเพราหมูกรอบนะฮะ ราคา 69 บาทนะฮะ น่ากินมากเลยนะฮะ หมูกรอบเขาก็ให้ชิ้นใหญ่นะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังให้ไข่ดาวกับไส้กรอกมาอีกด้วยนะฮะ นี่นะครับ ไข่ดาวกับไส้กรอกนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ข้าวกะเพรา หมูสับนะฮะราคา59 บาทนะฮะก็มี ไข่ดาวกับไส้กรอกเช่นกันนะครับ ทานหมดแล้วนะครับรสชาติหมูกรอบเขาก็อร่อยดีเข้มข้นนะครับ หมูกรอบเขาก็กรอบนะฮะ ตรงนี้ก็มีลานน้ำด้วยนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนอาหารของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะฮะ ก็สามารถมาทานได้นะฮะ ก็ฟู้ดคอร์ทก็จะอยู่ที่ชั้น B ข้างกับท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ